เจ้าของบ้านคนปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าของดั้งเดิมที่อยู่มาแต่แรกเพียงแต่ว่าเป็นครอบครัวที่อาจจะอยู่มา เป็นหลายสิบปีจนเขาตัดสินใจที่ซื้อบ้านหลังนี้เพื่อที่จะอยู่อาศัยแล้วก็ปรับปรุงต่อมา ตัวบ้านหลังนี้เองเนี่ยเราดูจากเอกสารที่เป็นตัวโฉนดเก่าซึ่งอายุ100 กว่าปีเนี่ย อาคารบ้านเรือน โดยที่อ้างอิงกับพื้นที่บริบทโดยรอบเนี่ยเราสันนิษฐานว่าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของ คนจีนฮกเกี้ยนแต่เดิมสำหรับตัวอาคารเนี่ยครับรูปแบบของอาคารเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมล้อมลานซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมจีนที่คนจีนฮกเกี้ยนที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยชอบทำกันที่เป็นพ่อค้า ซึ่งโครงสร้างเนี่ยเป็นลักษณะเป็นกำแพงรับน้ำหนักคือเป็นกรอบ ที่เป็นกำแพงหนารอบบ้านแล้วก็โครงสร้างภายในเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างไม้เป็นเสาคานไม้พื้นไม้วางอยู่แล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาจั่วมุงด้วยกระเบื้องดินเผา เจ้าของบ้านแล้วก็ผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่เกิดในตลาดน้อยก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
ตอนเข้ามาอยู่ก็อายุประมาณสัก15 16ณตอนหนึ่งตอนนี้โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ตอนที่เข้ามาอยู่ตอนที่คิดว่า ไม่คิดว่าจะซ่อมหรือว่าไม่คิดว่าจะทำอะไรเลยก็คือว่าอยู่ไปวันๆ แล้วก็มันก็มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วเรื่องอะไรพวกเนี้ย แต่คือมันเริ่มจากการซ่อมเล็กๆคือซ่อมเรื่องหลังคา ซ่อมเรื่องกำแพงซ่อมเรื่องสีที่เราสามารถทำเองได้แล้วมันไม่จุกจิกนะฮะก็คือถ้ามันไม่มีเรื่องของการรั่วของน้ำฝนเนี่ยก็คือจบละมันอยู่ได้เลยโดยตัวมันเอง
ที่ทำงาน ในโครงการตรงนี้มาคนในทีมงานเนี่ยทำงานในตลาดน้อยมาหลายปีก่อนที่จะเข้ามาทำบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีใครเคยรู้ว่ามีบ้านจีนอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันถูก ปกคลุมไปด้วยเหมือนตีสังกะสีปิดเหมือนทำเป็นโกดังเป็นที่เก็บของเป็นอะไร โปรเจกต์เนี้ยเราได้เริ่มวางแผนที่ลงมือทำคุยกับเจ้าของบ้านกันเนี่ยช่วงสักประมาณ ต้นปี 2557 ตกลงมีความต้องการ จริงๆแหละที่จะทำหลังนี้ยืนยันว่าจะทำแน่นอน ดังนั้นกระบวนการเนี่ยมันก็เลยเริ่มจากการทำการสำรวจก่อน พอเราได้แบบชุดสำรวจมาปั๊บ ก็เราก็จะสามารถสร้างเครื่องมืออื่นๆตามต่อมาได้เช่นการที่เราจะอาจจะขึ้นเป็นโมเดล3มิติขึ้นมาเพื่อที่จะจำลองภาพว่าถ้าใส่นู่นใส่นี่อะไรเข้าไปมันจะเป็นยังไงถ้าถอดนู่นถอดนี่ออกจะเป็นยังไงเพราะว่าเงื่อนไขที่สำคัญคือว่าบ้านหลังนี้ครับมันไม่ได้อยู่ใน สภาพ 100% จากวันแรกที่มันทำมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะขึ้นตรงนี้การสำรวจที่ก็จะช่วยได้อีกส่วนหนึ่งคือว่า ไปดูว่าอะไรเนี่ยที่มันยังเป็นของดั้งเดิมของเก่าที่ติดมาจากบ้านแต่แรกหรืออะไรมันน่าจะเป็นของใหม่ที่เข้ามาหลังจากที่เราได้ทำการสำรวจไปแล้วเนี่ยขั้นตอนถัดมาเนี่ยคือ เราก็ต้องมาวางแผนกันใน2เรื่องก็คือเรื่องที่ว่า เราจะกำหนด ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นอะไรในอนาคตเพราะว่ามันเป็น ตัวสำคัญที่จะส่งผลต่อทุกอย่างการจัดการภายในบ้านเรื่องงบประมาณเรื่อง การ ปรับปรุงข้างในนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยในขั้นเริ่มต้นเนี่ย โปรแกรมที่ชัดเจนที่สุดคือการที่เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ โปรแกรมรองลงมาอาจจะเป็น พื้นที่ที่เจ้าของบ้านเนี่ยทำสำนักงานเล็กๆเป็นกิจการของเขา แล้วก็มีโปรแกรมที่3เป็นโปรแกรมสุดท้ายคือ เป็นพื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่ค้าขายเล็กๆหรือให้คนเข้ามา ได้ดูบ้านหลังนี้ได้เรียนรู้ได้รู้จักบ้าน
คือตัวบ้านมันเป็นบ้านเก่าแล้วเราก็คิดว่าที่เราได้มาอยู่เนี่ย เราได้เห็นความสวยงามของมัน บ้างในบางส่วนเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีพื้นที่อยู่สบายแล้วเราก็อยากจะเปิดบ้านหลังนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนได้เข้ามาใช้สอยประโยชน์ได้บ้างอย่างที่เคยคุยกันไว้ตอนแรกๆว่าเอ้ยถ้าเราใช้ประโยชน์คนเดียวเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่กับบ้านตัวเก่าอาคารที่เป็นหลายๆร้อยปีเงี้ยกะถ้าคนเข้ามาได้ศึกษาได้เข้ามามองแล้วได้มาเห็น ในโครงสร้างมันหลายๆอย่างเนี่ยโดยที่จะอยู่ของเราคนเดียวหรือว่าคนอื่นมาเห็นน่ะผมว่าเปิดขึ้นมาให้คนอื่นเห็นจะดีกว่า จุดเปลี่ยนก็ตอนบ้านถล่มนี่แหละ เรื่องของว่าเรา ไปเปิดหลังคามันออก แล้วน้ำฝนเนี่ยลงมากัดเซาะพวก ปูนทั้งหลายลงมาทำให้โครงสร้างมันถล่มลงมาหมดเลย ตอนแรกก็มึนๆเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ได้ คนช่วยปรึกษา ก็ทีมของคุณโจมาช่วยปรึกษาในการที่ว่าเอ้ยจะทำมันไปยังไงได้บ้างเราก็เลยเห็นไอเดียเยอะ
สำหรับตอนที่เรากำลังเริ่มทำงานเนี่ยครับเราก็เริ่มทำการ แกะแล้วก็รื้อส่วนต่อเติมของบ้านหลังนี้ออกเช่น หลังคาคลุมสังกะสีที่มันปกคลุมอยู่ซึ่งระหว่างที่เรากำลังรื้อถอนพวกนี้ออกเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยกรุงเทพเนี่ยมีพายุเข้าประมาณสัก4วันติดแล้วบ้านหลังนี้ก็เจอกับพายุโดยตรง4วันติดจนทำให้วันที่4เนี่ยมันตัวโครงสร้างมันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ พยุงตัวเองไว้ได้ก็เลยทำให้อาคารส่วนที่เป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดด้านหน้าเนี่ยครับพังลงมาดังนั้นตัวบ้านหลังนี้มันก็จะเหลืออยู่สักประมาณ 60% ที่เหลืออยู่ก็จะมี 40% ที่มันพังไป แล้วพอหลังจากอาคารพังลงมาเนี่ย สิ่งแรกที่เรากังวลที่สุดคือเรื่องของใจ ของเจ้าของบ้านว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับตัวบ้านหลังนี้พอมันพังลงมาแล้ว ซึ่งสิ่งแรกที่เราเข้าไปทำเนี่ยก็คือเราก็ หาเวลาแล้วก็มานั่งพูดคุยกันดูว่าเขายังไปอยู่ไหมเขายังสู้อยู่ไหมจุดหมายสุดท้ายของเขาเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วเราก็พบว่าโอเคเขายังมีจุดหมายสุดท้ายเหมือนเดิม นั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเรานอกจากให้กำลังใจแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมการบ้านเรื่องการเสนอทางเลือก ว่ามันจะมีวิธียังไงที่ยังพาเขาไปถึงจุดหมายสุดท้ายได้โดยที่ อาจจะ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แล้วก็เงื่อนไขณปัจจุบัน
คือคิดว่า จะเอาไงต่อไปดี เพราะว่า หนึ่งไม่มีความรู้ว่าจะต้องรักษามันยังไงต่อไปเพราะมันเริ่มพังลงมาเยอะละฮะใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าพังลงมาอีกทีนี้รื้อเลยนะจะไม่เก็บไว้แล้วนะ แต่ก็ไม่พัง พอไม่พังปุ๊บเนี่ย ก็เริ่มคุยเริ่มปรึกษากับคุณโจบ้างใครบ้างก็ให้ไอเดียมาว่าเอ้ยเราก็บูรณะส่วนที่มันยังมีอยู่แล้วก็ส่วนที่ยังดีอยู่เนี่ยเราก็เก็บรักษามันไปส่วนไหนที่มันเพิ่มเป็นของใหม่ขึ้นมาได้เราก็เติมลงไปมันก็เลยรู้สึกว่าโล่งต่อการที่จะเก็บมันต่อไปละ ไม่งั้นตอนแรกก็มึนๆว่า จะรื้อดีหรือไม่รื้อดี
ตรงนี้เนี่ยในส่วนด้านหน้าที่มันเสียหายไปเนี่ยคือเราก็ เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็วิธีการจัดการใหม่มันทั้งหมดอาจจะต้อง แยกส่วนให้ชัดเจนโดยการที่ ไปสำรวจในส่วนของเก่าตรงนี้ที่เหลืออยู่ทั้งหมดว่าอะไรเหลืออยู่บ้างแล้วก็ไปฟื้นฟูสภาพมัน แล้วเราก็ไปเสริมความแข็งแรงในส่วนที่มันไม่แข็งแรงตรงนี้อาจจะต้องเป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงแต่อาจจะไม่ใช่โครงสร้างที่ถาวร เช่นอาจจะใช้งานไปได้10ปี20ปีณปัจจุบันณโจทย์ตอนนี้เราก็เลือกวิธีที่ เก็บรักษากรอบเดิมที่เหลืออยู่แล้วใส่ของใหม่เข้าไปโดยการที่ให้มันอยู่ในขอบเขตเดิมอย่างน้อยแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยยังสามารถนึกภาพจินตนาการ หน้าตาของมันออกขนาดของมันออก
ถ้าทุกคนช่วยกันอนุรักษ์เนี่ยผมว่ามันสามารถทำประโยชน์ได้เยอะกว่าที่จะมีแค่หลังเดียวหรือสองหลังนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้รอบๆเมืองเนี่ยมันโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อะไรที่มันใหม่ๆมันมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ที่อะไรที่เก่าๆเนี่ยมันพยายามจะหายไปหายไปแล้วก็หายไปหรือว่าถ้ายังไม่รู้จะทำอะไรก็คือเก็บมันไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆดูแนวทาง ถ้ารักษามันไว้ได้ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก
ของ พวกนี้มันเป็นต้นทุนที่ มันมีคุณค่าในตัวของมันเองแล้ว มันไม่สามารถสร้างใหม่ได้ คือเราอาจจะสร้างได้เหมือนแต่ว่าจริงๆมันมีเรื่องอื่นที่มัน สำคัญกว่าคือเวลาที่มันเดินทางผ่านมา นั้นการที่เราเก็บอาคาร100 ปีไว้ แต่การที่เรา สร้างอาคารเหมือน100 ปีที่แล้วเนี่ย ถึงแม้หน้าตามันจะเหมือนกันแต่ว่าคุณค่าเนี่ย มันต่างกันตรงที่ว่าเรื่องราวที่อยู่ภายใน ชีวิตของเจ้าของบ้านที่เขาใช้อยู่เรื่องราวของบ้านหลังนี้ที่สัมพันธ์กับ ละแวกบ้านความเป็นประวัติศาสตร์ย่านคือตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันทดแทนไม่ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวบ้านหลังนี้นะครับก็คือคิดว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเนี่ยมาคุยกันแล้วก็พอจะได้เห็นแนวทางว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอนุรักษ์กับวิถีชีวิตแบบใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะต้องปรับเข้าหากันโดยที่อาจจะไม่ได้เทไปข้างไหนข้างหนึ่งเยอะจนเกินไปเพื่อที่จะทำให้มันเกิดเงื่อนไขความเป็นจริงที่ มันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเสร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาพบปะเข้ามาพูดคุยกันเพื่อที่จะ อาจจะกลับไป สร้างการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่แถวๆบ้านตัวเองและแวกบ้านตัวเองโดยใช้หลังเนี้ยมันเป็นกรณีศึกษาเราเองทุกคนเนี่ยหรือแม้แต่เจ้าของบ้านเนี่ยก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นเราแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรแล้วเราเรียนรู้อะไรเพื่อที่ทุกคนเนี่ยก็สามารถอาจจะพอได้ชุดความรู้ที่จะกลับไป ดูแล บ้านเก่าๆเหล่านี้ในแต่ละที่นะครับ